มองหน้ามีปัญหาหรือเปล่าเจ้านายไม่พอใจอะไรหรือเปล่า ขอโทษเถิดขอโทษได้โปรดอย่าโกรธเจ้านายขออภัย
จะมาจะมวยก็มวยกันเลยอยากจะเช็คแป๊บเรื่องง่ายๆแต่อย่าเลยอย่าทำแบบนั้นเจ้านายถ้าหากว่ายิ่งใช้อารมณ์เดี๋ยวมันยิ่งไปกันใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา TAITOSMITH ครับ
ไททศมิตรครับ
มีปัญหาหรือเปล่าเจ้านายไม่พอใจอะไรหรือเปล่า เห็นนายมองอยู่นานเหลือ
โหเหมือนรำลึกความหลังย้อนวันวาน นะครับ
Reunion เลย
คือตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงตอนนี้ก็5 ปีได้อะ5 ปีได้
ทำรุนแรงอย่างนั้นค่อยๆคุยกันค่อยๆพูดกัน
ถ้าไอเดีย ไม่ยากเลยครับต้องบอกอย่างนี้ว่าวงเรามันมาไวมากอะไรเงี้ยมันก็เลยยังคงมีไฟอยู่ ยังคงมีไฟ ยังคงมีซอสต่างๆนานาที่จะเล่าอยู่ความยากมันคือการที่ เรามาเลือกมากกว่าว่า
มาผสม
จะนำเสนออะไรในอัลบั้มที่3แล้วคนดูเขาจะ react กับเรายังไงมากกว่าครับมันเกิดจากโปรเจกต์ครบรอบ 20ไปเฮ้ย
40 ปี
เขาจะไล่กูออก อากูรู้ไล่กูออกจากตึกเลย40 ปีครับ40 ปีแกรมมี่ ก็ได้พี่ปังมาช่วยเล่นใน MV ครับ แล้วก็เป็นตัวตั้งต้นเลยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย
เฮ้ยมันน่าสนุกดีว่ะ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราอยากนำเสนอความเป็นไทยอยู่แล้วแต่เราแบบไม่ได้อยากนำเสนอความเป็นไทยแบบลำไทยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองว่าเฮ้ย ไทยหรือวัฒนธรรมไทยมันคืออะไรบ้างวะอะไรเงี้ยก็เลยมองเห็น pop culture ไทยๆซึ่งที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือภาพยนตร์ต่างๆที่เราเติบโตมาอะไรเงี้ยฮะก็เลยจับกิมมิคตรงเนี้ยเอามาใช้ในอัลบั้มมาได้ท้ายสุดเลยก็คือไม่มีชื่ออัลบั้มมานานมากๆจนแบบต้องสรุปแล้วอ่ะต้องสรุปแล้วจำได้ว่าก็อยู่ในห้องประชุมแล้วก็โพ่งออกมาว่าเอ้ยอันนี้ไหมอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คิดหลายชื่อนะคิดกันหลายชื่อมากว่าแบบเอ้ยมันควรจะเป็นอะไรดีวะอะไรเงี้ย
ใช่
แต่สุดท้ายนึกถึงแบบหนังเพราะว่ามันมาโทนหนังหมดใช่ไหมแล้วหนังสมัยเด็กๆหนังจงหนังจีนอะไรเงี้ยมันจะชอบมีภาคพิสดารภาคพิเศษอะไรเงี้ยที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับภาคหลักอ่ะผมก็เลยคิดว่าเอ้ยมันเหมาะกับอัลบั้มนี้
มันดูแบบมันดู unofficial ดีครับมันดูแบบว่า
ใช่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 
ไม่จริงจังอะไรเงี้ยดูเป็นของปลอมอ่ะ
ใช่ ใช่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 
<laughs> ดูเป็นของก๊อปอ่ะ
ใช่
อะไรเงี้ย
ใช่ครับพอโทนมันเป็นหนังเราก็เลยมองว่าเฮ้ย
เป็นรถใช้หนังเป็นรถใช้หนัง
มันน่าจะเป็นตัวแทนของการที่พาไททศไปมอบความสนุกหรือไปนำเสนอประเด็นต่างๆในสังคมที่เราอยากจะนำเสนอไปสู่แบบคนฟัง
ค่อยๆคุยกันค่อยๆพูดกันฉันว่าดีกว่า จะหมัดจะมวยก็บวยจะเหล็ก อยากจะเช็คแม้เรื่อง
ยากหลักๆเลยก็คือเรื่องเวลาแหละครับ เวลาที่นัดกันมาทำเนี่ยมันน้อยมาก จริงๆเรื่องไอเดียเนี่ยมันเราช่วยกันคิดอยู่แล้ว เรา สะสมกันมาเรื่อยๆ แต่เรื่องเวลาที่เราจะมาคุยกันเนี่ยมันน้อยครับ เวลาทำงานเนี่ย บางทีมันเรา QC กันแบบมีเวลา QC น้อยด้วย
ใช่
แต่ละเพลงอะไรเงี้ย
ความเราต้องเอาเลยต้องเอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาก็คือไม่เอาก็คือเอาตอนนั้น
ใช่ ใช่ ก็บอกว่า6เพลงที่ทำไปเนี่ยมันก็ผ่าน QC ที่เราชัวร์กันแล้วจริงๆแหละ ที่เราจะปล่อยออกมาเปียโนจะมีบทบาทเยอะขึ้นนะครับเราได้ซอสใหม่ๆได้แบบว่าแลกเพลงกันฟังกับพี่โมเยอะขึ้น
Synthesizer เข้ามาเยอะ
อย่างหมวกกันน็อกเนี่ยก็คือผมได้ทำเต็มที่เลย ว่าได้ฟรีเลยแล้วกันเพลงนี้เพราะว่าปกติอัลบั้มก่อนๆเนี่ยเราก็จะให้ Keyboard เรื่อง synth เนี่ยมันเป็นกาวไว้เราจะยังไม่ไปเกินถึงแม้จะมีโคโยตี้มันก็ยังอยู่ในกรอบนี้อยู่แต่เนี่ย คือเต็มผมได้เต็มที่กับหมวกกันน็อก
ถ้าเทียบก็เหมือน ผีพนันของมีนอะไรเงี้ย ได้โซโล่ได้เต็มที่ มึงเลย
เขารวบกันไง
ของผมมันก็จะเป็นเรื่องที่เพลงบางเพลงอาจจะไม่ใช่ความถนัดของผมอะไรแบบเนี้ย
เปลี่ยนรูปแบบห้องอัดด้วยเนาะ
ใช่ที่ผมไม่คล่อง หมวกกันน็อกนี่ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่คล่องกี่ฤดูนี่นานสุดเลยครับ ใช่ด้วยความเป็นเพลงช้า
เพลงช้ายากสุด เวลาทำ
ช้ายากมาก
ใช่เหมือนกันครับกี่ฤดูยากสุดแล้วก็ เจทักมาบอกให้เขียน ลายคอรัสให้หน่อย ก็เลยแบบ เอาละยุ่งละ
อันนี้ขอ โหด
เพราะว่าเวลา
ขอโหดบอก
แบบเวลาน้อยมากผมว่าไม่เคยก็ลองครั้งแรก
แล้วพอได้ฟังคอรัสจากตุ๊กปุ๊บผมก็ มึงไม่บอกแต่แรกแล้วได้กูปวดหัวมันต้อง3อัลบั้มแล้วเนี่ย
แก้ยับอยู่เหมือนกันนะเอามาก็ คอร์ดอะไรวะเนี่ย
แต่ช่วยได้เยอะมาก
คอร์ด
จริงๆอัลบั้มเนี้ยมันเหมือนจะไม่ยากนะแต่จริงๆแล้วท้ายๆเนี่ย เราแก้รายละเอียด detail อะเยอะมากเลยนะกว่าจะ final กันอะคือแบบ
detail บั้มนี้เยอะเยอะกว่า
detail เยอะเยอะมากๆเลยครับคือแก้แล้วแก้อีกมาเปลี่ยน
ที่ บั้มที่แล้วอีก
นอมตอนท้ายบ้างแก้ใหม่บ้างอะไรเงี้ย
คีย์
เรื่องคีย์เรื่องอะไรเงี้ย
เป็นแบบมีเดียมแล้วเพลงมันใหญ่ไง
มันมีพื้นที่เยอะแล้วเล่นเยอะรู้สึกว่ามัน
ก็ได้กวนอีก
กวนอีกอะไรแบบนี้ครับ
นัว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 
เป็น part ที่ แบบจะเห็นเพลงมันสมบูรณ์ได้โดยแบบว่าเราไม่ต้องยัดอะไรของเราเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็โอเคแล้ว
เฮ้ยสาว Guitar หมวกกันน็อกอะ
Guitar 5150 5150 sound card จบต่อตรงไม่มี cab ถามพี่จิ๊บว่ามันทำยังไงเมื่อก่อนอะไรเงี้ย เรื่อง sound แบบ original
ยุคเก่านั้นทำยังไง
ใช่ใช่พอ wave ที่ได้มามันจะไม่ได้ใช่เป็น wave อย่างสะอาดแบบสมัยเนี้ยพี่มันมี noise เต็มไปหมดเลยแล้วมันมีอะไรของมันเต็มหมดเลยเฟี้ยว
มีความทดลองสูงเหมือนกันครับอัลบั้มนี้มีความทดลองสูงก็ได้ความรู้ใหม่ๆเนาะก็ได้พี่จิ๊บมาช่วยด้วย
พี่จิ๊บนี่ผมให้ MVP เลย เป็นคนที่แบบ จับปูใส่กระด้ง ได้สำเร็จอ่ะ
เราซื้อเฟอร์นิเจอร์ไปแล้วเขาจัดบ้านนะ
ใช่แล้วเราเหมือนเราซื้อเฟอร์นิเจอร์ให้พี่จิ๊บจัดบ้านเนี่ย <laughs> ทุกคนแม่งซื้อ
ใช่
เหมือนกำตังคนละล้านแล้ว ก็ซื้อทุกอย่างพี่จ่ายนี้ด้วยพี่ผมจะเอาตรง
ซื้อโยนให้แก
พี่เออ
เนี้ย เอาเนี้ยอย่างที่วางให้มันสวยให้ได้อะ
ปัญหาทุกอย่างให้เป็นปัญหาของพี่จิ๊บ
ใช่
ไม่ใช่ปัญหาเรา
ไม่ใช่ปัญหาของเรา
ปัญหาของเราคือเราอยากได้
อยากได้อย่างเงี้ย
อันนี้ อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้อยากได้อีก
แต่พี่จิ๊บไปทำมาให้ได้
เขาเป็นเทพคนหนึ่งที่ทำงานเซอร์เหมือนเรา <laughs> ทำงานเซอร์ได้
ซึ่งเราทีตเขาในฐานะลูกจ้าง <laughs> เรียกว่าสุดคอ
ครับ
หลายๆเพลงก็สุดคอครับแล้วก็เรื่องการเขียนก็ไม่ได้ยุ่งยากมากขึ้นมากมาย
จริงๆก็เป็นเพลงสต็อกเราที่แบบ
ใช่ใช่ใช่
มีกันไว้อยู่แล้วตั้งแต่ที่เดินทางมาทั้งหมด
ใช่ใช่แต่ว่าอัลบั้มนี้จะต่างจากอัลบั้มอื่นตรงที่ว่าอาจจะไม่มีเพลงใน part ที่ผมกับมดร่วมกันเขียนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสล็อตเพลงอาจจะน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ของผมก็ได้ร้องช่องใหม่ๆทำอะไรใหม่เพลงหมวกกันน็อกเพลงกี่ฤดูเงี้ยครับก็เป็นเทคนิคการร้องที่ไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ได้ลองได้ฝึก
แล้วก็มีเพลงรัก
อ่า
ที่เราแบบว่าไม่เคยแบบ
เออ อ่าใช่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 
ได้ทำแบบเพลงรักจริงจังก็คือแอบเก็บความในใจว่าในแว่นเรแบนสีดำอะไรเงี้ยคือเรามั่นใจว่าเอ้ยเราชอบเพลงนี้แหละแต่เราไม่รู้ว่าคนฟังอ่ะเขาจะ react กับ part นี้ที่เรานำเสนอยังไงวะ
มั่นใจกับเพลงแต่ว่าไม่มั่นใจกับถ้าเราเอาไปนำเสนอเนี่ย
ไม่เคยทำ
จะบอกว่าเอ๊ะไทโทษมึงเปลี่ยนแนวหรืออะไรอย่าง
เพราะไม่เคยท
อืม
เงี้ยเขาจะ react ยังไงอะไรเงี้ย
ำกี่ฤดูก็ด้วย
ใช่ใช่
ก็
ให้เป็นความลับต่อไปเสมอขอแค่ได้อยู่ภายในชีวิตเธอ
ช่วงนั้นอ่ะมันมีเพลงชื่อยาวเยอะ เพลงอะไรวะไอ้นี่ก็บอกว่าเอ้ยพี่ผมอยากมีเพลงชื่อยาวบ้างว่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่บอกอะเราไม่ได้คาดหวังว่าคนดูเขาจะ react ว่าเพลงนี้เป็นเพลง mass หรือเป็นเพลงฮิต
แล้วมันคือการทดลองด้วย
ใช่แล้วก็เซอร์เลยอะชื่อยาวไปเลยไม่สนใจอะไรเงี้ยแต่โชคดีที่แบบคนดูเขาตอบรับ คือไอ้เพลงเนี้ยจริงๆแล้วอะมันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เจเขียนมาจบเพลงเลย
จริงผมมีคือมันเป็นฮุกเนี่ย
มันเป็นฮุกนี่แหละ
ฮุกเนี่ยมันอยู่กับอีกเพลงหนึ่ง
แต่ verse ไม่ใช่ เจก็เอามาให้ผมฟัง พอฟังเสร็จปุ๊บอ่ะเอ้ยเรารู้สึกว่าเพลงมันมี potential แต่รู้สึกว่ามันยังขาด concept ไปนิดนึงอ่ะจะทำยังไงให้ตีหัวเข้าบ้านวะ
อืม แล้วพี่จ๋ายมีอันนี้อยู่แล้วเลแบนมีอยู่แล้ว
มันก็เลย แล้วผมมีไอ้นี่อยู่แล้วที่เคยเขียนไว้นานแล้วอ่ะ แล้วก็เลย
ใช่
จะมัดรวมกันซะเลย
ลองจับมัดรวมกันอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดเพลงนี้ขึ้นมา ได้พี่หนุ่มมาช่วยด้วยเอ้ยไม่ใช่พี่หนุ่มวะได้พี่ต๊อกสุปกรณ์มาช่วยด้วย กับต้องเตซึ่ง MV ก็ช่วยมากๆนะคืออัลบั้มนี้จริงๆ
อ่า
MV ช่วยมากๆเลยหลายๆเพลง
เบิร์นซิดนีย์ครับ
ที่เมลเบิร์นซิดนีย์ออสเตรเลียครับครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลย
เมลเบิร์น
ถ้าไม่นับลาวไม่นับประเทศ
ไม่นับประเทศลาว
ถ้าไม่นับลาวเป็นครั้งแรก
ลาว ใช่
โอ้ย108 ล้านเรื่องราว
มีเรื่อง
มีทั้งเรื่องที่เล่าได้และเล่าไม่ได้
ทุก แล้วเราไม่ได้อ่ะ
1,000 กว่าเรื่อง
พันกว่าเรื่องอ่ะ
มีเลยผมเนี่ยผมมีเลย แซวเพื่อนๆอ่ะว่าแบบว่าขึ้นไปเดี๋ยวมึงอ่ะนั่งข้างบังอ่ะ สรุปปุ๊บขึ้นไปผมได้นั่งข้างพี่บังคนหนึ่งเขาก็นั่งข้างผม แล้วก็พอขึ้นไปปุ๊บเขาก็สะกิดผมไม่หยุดเลย พยายามที่จะสื่อสารแต่ความพีคคือเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขาก็ยิ้มอย่างเดียว ผมว่า what do you want เขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเขา อ๋ออยากได้สายชาร์จผมบอกว่าผมไม่มีผมไม่มีไทป์ A ผมมีแต่ไทป์ C เขาก็ยังเงี้ยอย่างนี้อยู่ผมก็ ที่ไม่รู้จะบอกยังไงเขาไม่เข้าใจภาษาอังกฤษผมก็เลยหยิบกระเป๋าเดินไปหยิบกระเป๋าเอาสายมาให้ดูเนี่ยมีแต่ไทป์ C เนี่ย เขาก็หยิบสายไทป์ C ผมไป แล้วก็พยายามทิ่ม เข้าไปในไทป์ A ผมก็ มันใช้ไม่ได้แล้วเขาก็ส่งมาคืนผม แล้วผมก็เปิดหนังดู เปิดดูนดูเปิดดูนภาค2ดู ดูไปสักพักหนึ่งอ่ะเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างอ่ะอยู่อย่างเงี้ย
ขอดูด้วย
หันไปเขาก็ยิ้มให้ผม แล้วเขาก็ชี้จอผมเว้ย อ๋ออยากดูดูน ผมก็เปิดให้เขาเปิดเสร็จปั๊บผมก็ดูดูน สะกิดอีกแล้วผมก็บอก what เขาก็แบบชี้อะไรไม่รู้อะสื่อสารแบบไม่รู้เรื่องอะ แล้วเขาก็แบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาของเขาอะแล้วเขาเปิด YouTube แล้วก็พูดเหมือนแบบอยากได้ภาษาเขาอะเนี่ย
อยากให้เปิดซับ
อยากให้เปิดซับภาษาเขาอะเขาก็ไม่เข้าใจผมก็บอกว่ามันไม่มีภาษาเข้าใจกูไหมเนี่ย
ซับไทยยังไม่มีเลยบนเครื่องอะ
จนแบบ
9 ชั่วโมงอ่ะพี่
แล้วก็9 ชั่วโมงอะสะกิดผมตลอดเวลามีจังหวะหนึ่งอะผมได้งีบไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้เพราะเขาเบียดแบบเขาเบียดมากแล้วไอ้เจดนั่งอยู่ข้างอ่ะผมต้องนั่งอย่างเงี้ย แล้วหลับไปประมาณครึ่งชั่วโมงสะกิดกูอีก สะกิดผมตื่นมาปุ๊บผมลืมตามาแวบแรกอ่ะเปิด TikTok อยู่ แล้วก็ถ่าย TikTok กับผมเว้ย ผมก็เลยบอกว่าพูดใน TikTok เขา สตีฟ มึงไม่ควรไปเที่ยวไหนทั้งนั้นเลย ไม่เตรียมตัวอะไรเลย
เขาแต่งตัวไงหนาว แต่งตัว
ออสเตรเลียตอนหนาวมากโปโลตัวเดียวกางเกงยีนตัวเดียวรองเท้าพูม่าแล้วก็แบบหนาวมากจำได้ว่าก่อนเครื่อง landing อะ สภาพสตีฟอะคือผ้าห่มอยู่เงี้ย
ห่อตัว
อยู่เงี้ยแล้วเข่าก็เบียดกูอย่างเงี้ยแค่เปิดมาก็ฮาแล้วอ่ะก็ bad trip แล้วอ่ะสนุกนะครับก็คือเต็มที่ เราอย่างที่บอกว่าถ้าไม่นับลาวอ่ะนี่เป็นประเทศแรกที่เราไป แล้วก็เราก็ไม่รู้หรอกว่าเอ้ยเขาจะ react กับโชว์เรายังไงว่ารู้จักเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอไปถึงอ่ะกลายเป็นว่า energy อ่ะ หนักกว่าไทยอีก Hello Mama นี่คือขึ้น intro เนี่ย
ร้องไห้กันละงม
ร้องไห้กันระงม
ร้องไห้กันละงม
นึกว่างานศพ
เวิร์ดเท่านั้นแหละ
เบิร์ตนั่นแหละจำเนื้อไม่ได้
จบเลย
บิวมาอย่างดีแบบไอ้คนไหนข้างหน้าน้ำตาไม่มาไหลย้อนกลับมา แล้วความ professional ของเขาอ่ะความ professional เขาลืมเนื้อ when I were แล้วหันมาหาผมแล้วพูดออกใหม่ ลืม พูดลืมออกใหม่
ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะพี่มันหายไปหายไปไหนไม่รู้
นานอ่ะ
ผมหันไปมองตามันตาว่างเปล่ามาก ตาว่างเปล่ามาก
มันหาย
ล็อกนั้นของโชว์อ่ะมันจะเป็นเพลงช้าซึ่งเราจะเล่น Hello Mama มานานมากซึ่งพอเราปล่อยเพลงใหม่กี่ฤดูอ่ะเราก็จะเปลี่ยน list ก็เล่นกี่ฤดูมานานมากแล้วก็ไม่ได้เล่น Hello เลยในไทยอ่ะแต่พอไปที่นู่นเราก็ต้องเล่น Hello ให้เขาไงเพราะเขาน่าจะคาดหวังอะไรเงี้ยพอกลับมาเล่นอีกรอบนึงไอ้ที่ลืม
แบงค์นี่
<laughs> ไม่ไหว
มีทุกครึ่งชั่วโมงหรือ20นาทีอ่ะ
มีตลอดเวลา
จะกลับแล้วอ่ะ
พี่จะเอาตอนไหนอ่ะ
ผมบินไปปุ๊บอะ7 วันผมกินเหล้าเบียร์ทุกวันเลยยันเช้าทุกวัน แม้กระทั่งวันสุดท้ายเครื่องบินกลับ ผมก็ลากยาวยันเช้าเดี๋ยวไปนอน9 ชั่วโมงบนเครื่อง ไปถึงปุ๊บ ได้ตั๋วมาได้ตั๋วเครื่องบินมา ตั๋วเครื่องบินมันไม่บอก gate เนี่ยมันเขียนแค่ Area B
ใช่
ผมไปนั่งหน้าจอเดินตามไอ้ตุ๊กกับมีนมามีนไป claim tag ไปนั่งรอหน้าจอรอดู gate หลับ
โทรไปประมาณ100สาย แล้วคิดสภาพ airport แม่งโคตรใหญ่
Airport ออสเตรเลีย
คือกูเข้าใจแล้วอ่ะตอนกูไปดอนเมืองตอนกูไปสุวรรณภูมิแล้วเห็นฝรั่งแม่งเมาหลับคือ
เออ
เนี่ยมันคือ
ไม่รู้อ่ะ
ผมตื่นพี่จ่ายโทรมารัวๆเลยกดมา10 โมงกว่า อยู่ไหนเนี่ย ผมอยู่ตรง claim tag พี่ตรง tax refund น่ะ โอ้โหยังไกล
ไม่แล้วภาพบาดตาสุดอะผมจำกระเป๋าพี่ได้สีเหลืองอะเขาเอาออกจากเครื่องอะแล้วก็ขึ้นรถไปอะ แล้วกระเป๋าพี่ออกไปอะ
จับไปเลยก็เครื่องบินมันอยู่ตรงหน้าเลยครับ แต่เวลามันไม่ได้เขาไม่ให้ขึ้นแล้ว
ไม่อยากใส่หมวกกันน็อก
ถ้ามันจะน็อกมันก็เรื่องของกู
คลิกเดิมๆอะครับ ก็คือ มีอะไรนิดหน่อยก็คุยกันเลยเราก็พยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าคอยใส่ใจซึ่งกันและกันเนี่ยไม่ใช่แค่สมาชิกด้วยกันเองด้วยรวมถึงครอบครัวของพวกเรากันเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้แต่ละคนก็เริ่มมีลูกเงี้ยมันก็หลานเราอะไรเงี้ย แบบแฟนเขาก็เหมือนแบบเป็นน้องเป็นพี่เป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ยไม่เลยผมว่ากลายเป็นว่าวงเป็น safe zone ของวงด้วยซ้ำอะไรเงี้ยช่วงแรกๆอาจ จะมีบ้างแต่พอเนี่ยพอมาเริ่มเป็นพ่อกันหลายคนอ่ะมันก็เริ่มปรึกษากันได้มันเริ่มคุยกันได้เริ่มเจอ part อะไรที่เหมือนกันอย่างโมดผ่านมาก่อนก็จะแนะนำเพื่อนคนอื่นได้อะไรเงี้ยว่าการเลี้ยงลูกมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยน่าเบื่อขึ้นด้วยผมว่า <laughs> หมายถึงว่าความ rockstar ที่แบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอ่ะ ยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่าพอโตขึ้นแก่ขึ้นอยู่ใกล้กันมากขึ้นอะไรเงี้ยทุกวันนี้แบบเหมือนคนแก่
อยากเอาหน้าปะทะกับดิน หน้าปะทะกับลม
ผมมีอีกเยอะเลยครับ
เรื่องหลักๆผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่องประเด็นสังคมหลายๆประเด็นที่เรายังไม่ได้พูดประวัติศาสตร์
ใช่
ที่แบบน้าๆเขาเคยเล่าอย่างเงี้ยเราก็อาจจะยังไม่มีหัวหน้าสืบ
มี
อะไรเงี้ยที่ใกล้ๆที่ยังไม่เคยเล่าในมุมมองของเราอะไรเงี้ย มีหลาย part เลยครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าความยากมันคือเราจะหยิบวัตถุดิบ อันไหนบ้างมาปรุงมาผสมกันให้มันเกิดเป็นอัลบั้มไหนต่อไปหรืออะไร
ใช่แล้วพูดตอนไหนถึงจะเหมาะ
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับมันต้องณเวลานั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเราจะตัดสินใจกันยังไง
แล้วมันคิดเยอะด้วยพี่ มันคิดเยอะด้วยตอนที่เด็กกว่านี้เรียกว่ามันไม่คิด เลย มันจะกระทบใครมันจะใครจะรู้สึกยังไงก็เรื่องของ พูดตรงๆเพราะว่ามันสดมากเลยไฟมันแรงมากอะไรอย่างเงี้ย พอเราโตขึ้นอ่ะมันไม่ใช่ว่าเรากลัวนะ ไม่ได้กลัวหรือว่าอุดมการณ์เปลี่ยนไปไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแต่พอ
แต่เรามีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบ
เรามีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบ
เรามีคนเรามี
มากขึ้น
สิ่งเรามี
ใช่
ทีมที่ต้อง
เราเห็นโลกที่กว้างมากขึ้นเราเจอคนเยอะมากขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าการที่จะทำให้เพลง มันไปได้มากขึ้นหมายถึงว่าเมสเสจมันไปได้กว้างมากขึ้น มันจะต้องคิดเยอะขึ้น
อยากให้ร่างกายมีบาดแผล ลบล้างความอ่อนแออยากมีแผลที่ตรงหน้าผาก
ฝากอัลบั้มใหม่ของพวกเรานะครับเป็นอัลบั้มที่3แล้วของพวกเรา TAITOSMITH ก็วงก็เดินทางมาทั้งหมดก็7ปีแล้ว อัลบั้มภาคพิสดารเนี่ยพวกเราตั้งใจทำมากๆนะครับใช้เวลากับมันมากๆแล้วก็มี detail ที่แบบเพิ่มเติมเยอะมากจากอัลบั้มที่แล้วๆมาอะไรเงี้ยก็ลองไปหาฟังกันดูนะครับตามสตรีมมิ่งต่างๆMV ฝากด้วยเพราะว่าผู้กำกับรวมถึงทีมงานและพวกเราตั้งใจนำเสนอคอนเซปต์ต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรื่องราวต่างๆในแต่ละ MV มากๆนะครับก็สามารถไปตามดูตามฟังกันได้ใน YouTube นะครับ หลังจากคอนเสิร์ตใหญ่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน The Guitar Mag Music Inspiration Magazine
The Guitar Mag Inspiration Magazine.